ซุปหน่อไม้แซ่บครับ หน่อไม้ต้นหลังบ้านอ่อนๆ หมูทุกน้อย ลูกสะใภ้ตำน้ำจิ้มแซ่บๆ ปลา แป๊บนึงตัวน้อง บ้าคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้สองตัวคำหนึ่ง กับถ่ายคลิปซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่าก็กินคนละมื้อเด้อค่ะ กินคนละมื้อคนละเว็น ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ ลูกสะใภ้ตำน้ำจิ้มแซ่บๆ อันนี้สองตัวคำหนึ่ง ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ปลาดุกน้อย พี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้แซ่บครับ หน่อไม้ต้นหลังบ้านอ่อนๆ ผมจะถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวไม่มีงานส่ง หมกปลาลูกคอก ลูกชิ้น ลูกชิ้นแซ่บค่ะ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย ปลาค่อน้อย ตัวละคำ ตัวละคำ อันนี้สองตัวคำหนึ่ง ปลาดุกน้อย ผักกาดหน้าบ้าน กระถินหน้าบ้าน มือถือกล้องเขา แค่นี้เนาะ อันนี้สองตัวคำหนึ่ง พี่น้องจ้าซุปหน่อไม้แซ่บครับ หน่อไม้ต้นหลังบ้านอ่อนๆ ซุปหน่อไม้ ลูกสะใภ้ตำน้ำจิ้มแซ่บๆ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยปลาค่อน้อย ตัวละคำตัวละคำ แซ่บค่ะ หมกปลาลูกคอกก็ว่ามีปลาดุกน้อยนำเด้อพี่น้อง อันนี้หอยโข่งนะ อันนี้หอยโข่งนะ สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะกับซุปหน่อไม้ละเมืองเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะ อันนี้ หมกปลาลูกคอกค่ะ ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวอันนี้ อันคุณยายน้องนาวาซุป อันใดก็สู้กับข้าวบ้านเฮาบ่ได้หรอก ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยปลาค่อน้อย ตัวละคำตัวละคำ ว่าเรามาตัดเอาสี่ห้าหน่อ อันนี้ หมกปลาลูกคอกค่ะ ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวอันนี้ อันคุณยายน้องนาวาซุป ฝนตกอีกแล้ว อันนี้สองตัวคำหนึ่ง ว่าเรามาตัดเอาสี่ห้าหน่อ ค่ะคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ลูกน้อย สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะกับซุปหน่อไม้ละเมืองเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะ ซุปหน่อไม้ ผักเกษตรหน้าบ้านกระถินหน้าบ้าน มือถือกล้องเขา แค่นี้เนาะอันนี้ มกปลาลูกคอกค่ะ ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวอันนี้ อันคุณยายลองนะว่าซุป ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยปลาคอน้อย ตัวละคำตัวละคำ ซุปหน่อไม้ หอยโข่งหอยโข่ง สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะกับซุปหน่อไม้หรือเมืองเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยปลาคอน้อย ตัวละคำตัวละคำปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยปลาคอน้อย ตัวละคำตัวละคำสวัสดีจ้า กินข้าวค่ะกับซุปหน่อไม้หรือเมืองเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะกับซุปหน่อไม้หรือเมืองเนี่ย ซุปหน่อไม้อ่อนๆค่ะ หอยโข่ง ปลาลูกคอก ค่ะคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ฝนตกอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ อันนี้ มกปลาลูกคอกค่ะ ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวอันนี้ อันคุณยายลองนะว่าซุป ฝนตกอีกแล้ว หอยโข่งหอยโข่ง ปลา แป๊บนึงตัวน้อง ก็ละครอบ หอยโข่ง ปลาลูกคอก ปลาดุกน้อย ถ้าถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวไม่มีงานส่ง หอยโข่ง ปลาลูกคอก ปลา แป๊บนึงตัวน้อง